แร็ปเปอร์ชื่อดังโพสต์ข้อความสะท้อนสังคมหลังคู่กรณี ILLSLICK ออกรายการ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าระหว่าง ILLSLICK และร้านดังย่านนทบุรี ที่ต่างฝ่ายต่างออกมาในชี้แจงในมุมของตัวเองตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด P9D หรือนุ้ยกิติ แร็ปเปอร์หนุ่มชื่อดังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเปลี่ยนโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก เป็นเจ้าของร้านดัง เป็นต่ายณัฐพล หลังจากออกรายการโหนกระแส ซึ่งทำให้ชาวเน็ตกรี๊ดกราดกับความหล่อของเจ้าของร้าน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ตอนผมดราม่ามีคนมารุมด่าต่อหน้าผม ด่าบุคลิกผม หลังจากผมเริ่มเขียนเพลง ผมก็เริ่มสังขารตัวเอง แฟนผมยังสงสัยเลยว่าโตมายังไง ไม่ใช้ครีม ไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยเลยตามเลย เสื้อผ้ามีอะไรก็ใส่เท่านั้น เพราะผมรู้ว่าสุดท้ายแล้ว คนเราตัดสินกันที่ภายนอกและเงินทองอยู่ดี ขอให้ทุกคนโชคดี แม้หน้าตาหรือฐานะไม่ดีก็ตามต่อมาโพสต์ว่าคืนยังคืนยัง โอมถามอิวว่าคืนยัง และโพสต์ต่อว่า ต่อให้ดราม่าขนาดไหน แต่ฐานแฟนเพลงระดับ ILLSLICK แล้วปิดราชมังคลา บัตร สามพัน เปิดกี่รอบก็ยังไม่หมด พี่ตุลหลบไปครับหมดยุคแล้ว